นี่แวะดื่มเครื่องดื่มก่อนนะคะ ถอดหมวกก่อน แวะหาอะไรดื่มก่อน แวะหาอะไรดื่มก่อนนะคะ ตอนเนี้ย ติ๊กดื่มน้ำเปล่านะ แต่มิเชลดื่มเบียร์ <laughs> นี่พามาดูอาหารที่แบบว่าเป็นของพื้นเมืองของที่นี่นะคะ คล้ายๆกับกะหรี่ปั๊บบ้านเราอะ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ Tourton นะคะ Tourton เขาเรียกว่า tourton นะคะ Tourton กะหรี่ปั๊บ
Pomme de terre.
Pomme de terre ข้างในเป็นไส้มันฝรั่ง มันฝรั่งบดนะอุ้ยถ้าเทียบกับกะหรี่ปั๊บกะหรี่ปั๊บบ้านเราอร่อยน่าจะอร่อยกว่าเนาะเดี๋ยว test ดูก่อนเนาะเป็นมันบดค่ะ มันบดใส่พริกไทย อร่อยเหมือนกัน คล้ายๆกับกะหรี่ปั๊บบ้านเรา แบบนี้เลย แล้วเขาก็กินกับน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็เอาไปทอด ปั้นปั้นปั้นแล้วก็เอาไปทอด เหมือนกะหรี่ปั๊บบ้านเราเลยนะคะ เหมือนกะหรี่ปั๊บบ้านเราเลยนะคะ แต่เขากินกับน้ำผึ้งนะคะ เขาจะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำผึ้งนะคะ โอเค ขอตัวชิมก่อนนะคะ กินไปทั้งหมด เมื่อกี้มีทั้งหมดห้าหกชิ้น กินไปแล้วเหลือสองชิ้นนะ Tourton นะคะ เวลากินก็จะจิ้มกับน้ำผึ้งแบบนี้นะคะปั๊บบลาประมาณนั้นนะคะเป็นอาหารประจำที่นี่นะคะ เป็นของทานเล่นนะ กับแกล้มของทานเล่นค่ะ